ถามกันมามากเลยนะครับสำหรับความแตกต่างของ Ferta และ M-Z All วันนี้พ่อเจมส์จะมาให้ความกระจ่างครับ Ferta คือเวย์โปรตีนเสริมสร้างกล้ามเนื้อที่มีสารสกัดบำรุงสเปิร์ม ส่วน M-Z All คือวิตามินบำรุงสมรรถภาพเพศชายที่มีสารสกัดบำรุงสเปิร์มเช่นกันครับ ดังนั้น 2 ตัวนี้ดีทั้งคู่จำเป็นทั้งคู่นะครับ ถ้าอยากให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดต้องทานคู่กันครับ พ่อเจมส์จะอธิบายรายละเอียดให้ฟังนะครับ Ferta ก็คือเวย์โปรตีนผสมถั่งเช่าและสารอาหารบำรุงสเปิร์มกว่า 30 ชนิดครับ ให้โปรตีนสูงถึง 25,000 มิลลิกรัมด้วยกันครับ ช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อและความแข็งแรงของร่างกายผู้ชายนะครับ รวมทั้งได้บำรุงสเปิร์มไปในตัวด้วยนะครับ ด้วยสารสกัดพรีเมียมจากทั่วโลกเลยนะครับ ที่มีคุณสมบัติบำรุงสเปิร์มและช่วยเพิ่มพลังงานให้สเปิร์มครับ เช่นโสม กระชายดำ เห็ดหลินจือ ไลโคปีน และสารสกัดจากหอยนางรมครับ เหมาะสำหรับผู้ชายที่รักสุขภาพ และยังช่วยเพิ่มโอกาสในการมีบุตรด้วยครับ รับประทานเวย์โปรตีน Ferta วันละ 2 ซองครับ shake กับน้ำเปล่า ก่อนออกกำลังกาย หรือเวลาใดก็ได้ครับ ส่วน M-Z All นะครับก็คือ zinc nano ที่มีสูงถึง 75 มิลลิกรัมนะครับ ภายใต้ลิขสิทธิ์ฮาร์ดิเจนจากประเทศสหรัฐอเมริกาครับ ผสมวิตามินบำรุงสเปิร์มอื่นๆ รวม 12 ชนิด เช่น วิตามิน E วิตามิน B รวมถึงโคเอนไซม์ Q10 L-arginine ซีลีเนียม และอีกมากมายครับ ช่วยเรื่องฮอร์โมนเพศชาย เทสโทสเตอโรน ให้คืนกลับมาสู่วัยหนุ่มอีกครั้ง เพิ่มความพึงพอใจในกิจกรรมของคู่รัก ช่วยเรื่องการแข็งตัว และยังช่วยเพิ่มน้ำเชื้อ เพิ่มคุณภาพสเปิร์ม ทั้งในด้านจำนวน การวิ่ง รูปร่างที่ปกติ และอัตราการมีชีวิตรอดของสเปิร์มด้วยครับ เหมาะสำหรับผู้ชายที่ต้องการบำรุงสเปิร์ม หรือต้องการที่จะมีบุตรตามธรรมชาติ หรือรับประทานก่อนไปเก็บเชื้อทำ IUI ICSI ครับจำง่ายๆนะครับ ถ้าต้องการบำรุงระยะยาว ให้รับประทานวันละ 1 เม็ดเวลาใดก็ได้นะครับ เพื่อการบำรุงสเปิร์มในระยะยาว หรือถ้าต้องการที่จะเพิ่มความพึงพอใจในกิจกรรมของคู่รัก ให้รับประทาน 2 เม็ดก่อนมีกิจกรรม 45 นาทีครับ ย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับสำหรับความแตกต่างของ Ferta และ M-Z All Ferta คือเวย์โปรตีนเสริมสร้างกล้ามเนื้อที่มีสารสกัดบำรุงสเปิร์ม ส่วน M-Z All นะครับคือวิตามินช่วยเรื่องสมรรถภาพเพศชาย ที่มีสารสกัดบำรุงสเปิร์มเช่นกันครับ ดังนั้นทั้ง 2 ตัวนี้นะครับดีทั้งคู่จำเป็นทั้งคู่ครับ อยากให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดต้องทานคู่กันทั้ง 2 ตัวเลยนะครับ